สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ หาเป็นเงิน True Money บัตรเติมเงินของเครือข่ายต่างๆนั้นนะฮะก็คือแอป Play Cash นะครับที่ผม ได้ติ๊กไว้เนี่ย มาดูความสามารถของแอปนี้กันนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะแหลกๆหน่อย
ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน
แอปนี้นะฮะก็ เหมือนเดิมครับโหลดแอปพลิเคชันต่างๆก็ได้เป็นเหรียญของมันนะฮะ
ที่สับสนร้อนรนจนใจ นั้นแสนเหนื่อย
พอแชร์
ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจ
ผ่าน Facebook อะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
ได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆ
Lazada Facebook เนี่ย ก็จะได้ 300 เหรียญนะฮะ
จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร
นี่อะไรเนี่ย นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออก
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ
นี่ครับ บัตรคะแนน
ยิ่งเจอกลับทำให้ฉัน
เนี่ย ของ True Move
คิด ในใจ
บัตรเติมเงิน 5,000 โค้ดได้ 50บาท 9,000 โค้ดได้
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ
90บาทนะฮะ
เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน
แล้วก็ใส่เบอร์ของเราไปมันก็จะนี้ให้อ่ะก็จะเติมให้
ฉันดีใจที่มีเธอ
เติมเป็นบัตรนะฮะไม่ใช่เติมเป็นเหรียญ แล้วก็มาดูระบบของ
แม้จะต้องพบ
สุ่ม
อะไร
หมุนเสี่ยงโชคแหละระบบแข่งสุ่มแข่งอะไรเนี่ยลัคกี้อะไรเนี่ย
ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี
ผมยังไม่เคยเล่นเลย ได้อะไรวะเนี่ย
้
โอ้โห น้ำตาแทบไหลครับ กดดิกไม่ได้ละ
ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย
10โค้ด โอ้โห 10เหรียญฮะไอแอปนี้ก็
ในอนาคตในปัจจุบันและ
100 เหรียญเท่ากับ1บาทนะครับมัน
อดีต
ก็ผมว่าดีอยู่นะแอปนี้
ในความเจ็บปวดที่ต้องเจอที่ไม่เคยพ้นไปสักที
ดีมากอะ อะไรเนี่ยลัคกี้
แต่ยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ
อะไรเนี่ยฮะ อ๋อ เหมือนเราใช้ 100โค้ดไป
ยิ่งเจอ กลับทำให้ฉัน
ชิงอะไรอะ
คิด
แบบ
ในใจ
เผื่อว่ามันจะได้เราอะแบบหนึ่งสิทธิ์อะอะไรอย่างเงี้ย
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ
ก็
เธอคือกำลังใจเดียวที่ม
มีแค่นี้แหละครับก็มาแนะนำว่าแอปีนี้ดีมากครับ
ไม่ว่านาทีไหน
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างนะครับก็อย่าลืมกด
ไหน ฉันดีใจที่มีเธอ
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
แม้จะต้อง